ค่ะท่านผู้ชมคะและในวันนี้นะคะโกขุนพาเรามาอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นแปลงปลูกปาล์มน้ำมัน
ปาล์มน้ำมัน
ค่ะอยู่ในเขตจังหวัดอะไรคะตรงนี้
อยู่ตำบลกาลาเส อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ก็ถือว่าเป็นเขตติดต่อที่เราไปปะคะ
เป็นเขตติดต่อระหว่างไซขาวกับ ควนกุล
เราเลือกพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมองที่ความเหมาะสมยังไงที่จะมาทำปาล์มน้ำมันนี่คะ
พื้นที่แถวนี้มันก็ค่อนข้างจะมีน้ำฝนเยอะ ก็ถ้ามีน้ำฝนเยอะเราก็ปลูกปาล์มได้ดี
สายพันธุ์เป็นยังไงคะปาล์ม
แต่ก่อนเอาพันธุ์ปาล์มมาจากมาเลเซีย คือพันธุ์เชอร์มิรา ซึ่งเอาจากรัฐโจโฮ เป็นโรงงานที่รัฐบาลของมาเลเซีย เป็นหุ้นส่วน ซึ่งการเอาพันธุ์ปาล์มนี้สมัยนี้เขาไม่
เขาไม่อนุญาตแล้ว
อนุญาตออกมา
ตรงนี้ถือว่ากี่สิบปีแล้วนะคะ
ก็17-18 ปีแล้ว
17-18 ปีแล้วนะคะคุณสมบัติเขาเป็นยังไงนะคะ
ครับ เปอร์เซ็นต์น้ำมันจะต้องสูง
ค่ะค่ะ
ที่มาเลเซียเขาบีบออกไปก็จะมีถึง 22% และพันธุ์ปาล์มนี่ที่มาเลเซียเขามีการคิดค้นถึงขนาดว่า น้ำมันปาล์มซึ่งมันไม่มีคอเลสเตอรอลเขาพยายามคิดค้น ในการผลิตปาล์มน้ำมันซึ่งมีไตรกลีเซอไรด์ต่ำ
ทุกวันนี้ในเรื่องของพันธุ์ปาล์ม ผู้มีประสบการณ์อย่างเราก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจนัก
เป็นปัญหาใหญ่หลวงเลยครับ
ค่ะ
ผมจะเห็นได้ว่าชาวบ้านที่เขาปลูกออกมา เมล็ดปาล์มนี่จะเป็นลูกสีเขียว สีเหลืองบ้างสีเขียวบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่ ซึ่งเมล็ดปาล์มต้องออกสีแดงแดงม่วงม่วงถึงจะเป็นพันธุ์ปาล์มที่ มีมาตรฐาน
ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุ์ปาล์มนะคะซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่ วัฏจักรไม่รู้จบผ่านมากี่ปีกี่ปีความไม่มั่นใจของ เกษตรกรผู้ผลิตหรือว่านักลงทุนที่ทำสวนปาล์มก็ยังคงมีต่อเนื่องแต่ในหลักเกณฑ์ของการเลือกสายพันธุ์ก็ถือว่าเป็นนานาจิตตัง โกขุนและก็คุณไพศาลถือว่าเคยทำงานร่วมกันมาในแง่ของการปลูกพืชเศรษฐกิจหลายๆชนิดเลยนะคะทั้งปาล์มและก็ยางพาราเมื่อเราเลือกพันธุ์ปาล์มที่ดีมาปลูกในแปลงพื้นที่ที่เราเลือกแล้วเนี่ยในช่วงปีที่1ที่2ที่3เราให้ปุ๋ยยังไงคะ
ปุ๋ยก็3 เดือนครั้งหนึ่งแต่ก็เหมือนยางเพียงแต่ว่าปีแรกเราให้ถี่หน่อย2 เดือนครั้ง2 เดือนครั้งพอปีที่2เราก็3 เดือนครั้งก็ลดจำนวนครั้งลงมา
ค่ะ แล้วในลักษณะของช่วงที่เขาจะสะสมอาหาร แล้วก็จะให้ดอกช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากกับการบำรุงรักษา ถ้าเราละเลยช่วงนี้ไปเขาอาหารไม่เพียงพอ บางทีมันอาจจะเพี้ยนไปเลย ไม่เป็นตัวเมียมันจะดอกมันจะกลายเป็นตัวผู้ไปเลยแล้วก็ ต้นอะไรเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์แล้ว
สูตรเราจะมีการเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนก็คือช่วงก่อนออกดอก เราต้องสังเกตต้นปาล์มนะ พอเริ่มหมดลูกรอบก่อนเนี่ยรอบใหม่จะออกเนี่ย เราต้องสังเกตแล้วเตรียมตัวที่จะใส่ปุ๋ย เร่งลูกเลยเขาเรียกเร่งลูก ให้ออกดอกรอบใหม่ เราก็เน้นไปที่สูตร13 13 21ของเรือใบไวกิ้ง แล้วก็เว้นช่วงมาอีกนิดนึง เมื่อเขาออกลูก เป็นทลายตัวเมียเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่สูตรเสมอเสมอไปอีกชั้นก็คือ16 16ทับอีกทีนึง จะทำให้ทลายปาล์มสมบูรณ์ขึ้น
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเข้าไปจนหมดรุ่น
ก็ต้องดูแลลำต้นเขาก็แต่ง เขาเรียกแต่งใบ ตัดใบที่ว่าไม่มีประโยชน์แล้ว ออกไปก็ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอเสมอ เพื่อให้ต้นเขาสมบูรณ์
ถ้าเราทำอย่างนี้เป็นรอบต่อเนื่องนี่ก็ถือว่าเรามีผลผลิตกินตลอดทั้ง
ใช่ใช่มันจะได้ผลผลิตสม่ำเสมอ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่บางทีก็เรียกว่าย้ำเตือนกันนะคะแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าในการจะผลิตปาล์มน้ำมันให้ได้น้ำหนักเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ไม่สูญเสียกับโอกาสในการ ทำในแต่ละรุ่น